สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้นนะครับ แต่แตกต่างไปนิดนึงนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เจ้า Carrera นะฮะ 4S คันนี้สภาพป้ายแดงรถยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ คันนี้เป็นรถที่นำเข้ามาเดือนธันวาคม 2020 นะครับ แล้วก็ออกจากโชว์รูมเนี่ย 2021 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 3,000 โล รถยังไม่จดทะเบียน นั่นหมายความว่าคันนี้สามารถที่จะจดทะเบียนเป็นรถป้ายแดงได้เลยนะครับ แล้วถ้าจัดไฟแนนซ์ก็จัดไฟแนนซ์เป็นรถป้ายแดง ดอกเบี้ยรถป้ายแดง รวมทุกอย่างหมดแล้วนะครับ พูดราคาตั้งแต่ต้นคลิปกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 15,890,000 บาทนะครับ วันนี้ไหนๆมาเจออ้นแล้วนะครับ อยากจะแนะนำวิธีการดูนะครับ และการเลือกนะครับ Carrera 911 ใน body 992 เลือกอย่างไร ดูอย่างไร config อย่างไร ให้คุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับทำไมถึงต้องโจหัวตรงนี้เหตุผลเพราะว่าณวันนี้คันนี้เลยอ้นไปไล่ config ทำการบ้านก่อนไลฟ์มาให้ทุกท่านแล้วนะครับ ถ้าเรามานั่งไล่ config กันใหม่คันนี้ราคาเนี่ยณปัจจุบันสรุปเลยนะ อยู่แถวแถวประมาณ 18 ล้านบวกลบนะครับ ถ้าไปนั่ง config ใหม่และออเดอร์ใหม่คันนี้จบอยู่แถวแถวประมาณ 18 ล้านบวกลบ แต่วันนี้คันนี้เหลือเพียง 15,890,000 บาท ประหยัดกันไป 3 ล้าน ร่วม 3 ล้าน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อ้นจะมาแนะนำวันนี้จับตาดูกันให้ดีๆ แบบละเอียดยิบๆกันเลยทีเดียวนะครับ ในคันนี้เลยเนี่ยเอกลักษณ์เลยที่โดดเด่นเลยคือเรื่องของสีตัวรถนะครับ สีตัวรถตัวนี้เป็นสีที่เรียกว่า custom นั่นหมายความว่าเวลา config เนี่ยจะต้องสไลด์ลงมาล่างสุดนะครับ เพื่อเลือกตัว custom paint คือสี custom แล้วจ่ายเงินเพิ่มนะครับ จากสี special คือปกติสี special พวก Shark Blue อะไรพวกนี้จ่ายเพิ่ม 270,000 อยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้ต้อง top up ขึ้นไปอีก 170,000นะครับ นั่นหมายความว่ารวมสารตะเฉพาะค่าสีอย่างเดียวนะของ Gulf Blue สีตัวนี้นะ ต้องมีเกือบ 500,000 นี่คือเฉพาะค่าสีอย่างเดียวนะฮะ ทีนี้ถัดมาครับณวันนี้นะครับ ไฟหน้าที่เรียกว่า PDLS LED Matrix นะครับตัวนี้นะครับ ปัจจุบันไม่มีให้ config แล้วนะครับแต่คันนี้ยัง config มานี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดและได้ option ที่ครบสุดๆเช่นเดียวกันนะครับถัดมาครับคันนี้ใส่ชุด Sport Design Package นะครับเป็นชุดสปอยเลอร์รอบคัน มานะครับอันนี้คือ Add Option เพิ่มนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีกล้อง 360 นะครับ Surround View บวก Parking Assist มาให้นะครับ เอาละฮะล้อนะฮะคันนี้ยัดออปชั่นลาย RS Spider นะครับหน้า 20 หลัง 21 นิ้วนะครับพร้อมเบรกนะครับเป็นเซรามิกเบรกนะครับนะฮะ ส่วนตรงนี้สีเหลืองนี่คือ config เพิ่มนะ ฮะ นี่คือแบบ เป็นเงินทั้งหมดเลยหลังคาเรียกว่า หลังคาคาร์บอน lightweight อันนี้ก็ config เพิ่มนะครับ ถัดมาครับกระจกมองข้างนะครับเห็นไหมตรงนี้ด้านในครับตัวกระจกครับมาดูกัน นี่ฮะ ตรงนี้เรียกว่า Lane Assist เป็นตัวช่วยเตือนฮะเวลาเราขับรถจะแซงเนี่ยเรามีรถอยู่ข้างๆตัวนี้จะเป็น Lane Assist เตือนบอกเรานะฮะ ถัดมาครับ โลโก้นะฮะ โลโก้สีดำตรงนี้911 Carrera 4S นะครับตัวนี้ก็ config เพิ่มมานะฮะปลายท่อฮะปลายท่อสีดำ นะครับ ปลายท่อดำมาพร้อมด้วยออปชันเรียกว่า Sport Exhaust นะครับ2แพ็กเกจเนี่ยรวมกันอันนี้คือออปชันเพิ่มและสปอยเลอร์หลังเนี่ยอยู่ในชุดของเขาเรียกว่า Sport Design Package นะฮะ ออปชันทะลักกันเลยทีเดียวนะฮะคันนี้เอาละฮะเดี๋ยวพาไล่ ไปดูด้านหน้าแต่ก่อนไปดูด้านหน้านะฮะคันนี้มีออปชันที่เรามองไม่เห็นนะฮะ เรียกว่า Rear Axial Steering Wheel นะครับ Rear Axial Steering Wheel คืออะไรคือระบบในการที่ ล้อหลังเนี่ยมันจะเลี้ยวฝั่งตรงข้ามกับล้อหน้าช่วยเรื่องในการที่จอดรถเนี่ยเข้าในทิศทางที่แคบเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วในขณะที่ใช้ความเร็วสูงนะฮะเข้าโค้ง มันจะทำให้การ in line กับโค้งเนี่ยทำได้ดีกว่าล้อ รถที่ไม่มีระบบ ขับเคลื่อนที่เขาเรียกว่าเป็น rear axle เนาะภาษาสมัยก่อน Honda Prelude เขาเรียกว่าล้อกระดิกนะฮะ ตัวนี้มีออปชันนี้ใส่เข้ามาด้วยนะครับผมลืมแจ้งไปนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสเปคของเครื่องยนต์ใน Carrera 4S นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 450 แรงม้านะครับ0ถึง100 อยู่ที่ 3.6 วินาทีนะครับ และความเร็วสูงสุดสามารถทำได้อยู่ที่ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน Carrera นะครับ body ของ Carrera เครื่องจะวางท้ายเลย นะครับ จะวางท้ายอยู่ด้านหลังอ่ะพูดถึงเครื่องเปิดเครื่องให้ดูเลยนะฮะ ตากล้องไปด้านท้ายเลยนะ นะฮะ เครื่องจะอยู่วางท้ายเลย แต่สิ่งที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยจะไม่เห็นตัวเครื่อง นะครับ จะเห็นแค่ชุด Cooling System นะครับ แล้วก็สแตมป์มา 3.0S นะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Boxster สูบนอนนะครับ twin twin turbo นะครับเทอร์โบคู่นะครับ 3,000 ซีซี 6 สูบนะครับ 450 แรงม้านะครับอ่ะจบไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับเครื่องยนต์ แล้วคำว่า 4 คืออะไร คำว่า 4 คือ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ส่วนตัว S เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่มีแรงม้าอยู่ที่ 450 แรงม้า ถ้าไม่มี S เป็น 4 ธรรมดา คือแรงม้าจะอยู่แค่ 375 แรงม้านะครับ อันนี้คือเยอะขึ้นมามาก ๆ ภายในครับ เดี๋ยวเข้าด้านนู้นเลยตากล้องนะฮะ เปิดมาอันดับแรกนะฮะ ให้ชม เบาะนะ เบาะตัวนี้เลือกเบาะตัวท็อปมาเลย เป็น Sport Dynamic นะครับ 18 ทิศทาง นะฮะ นี่คือ option ที่เลือกท็อปมาล้วนๆนะครับ หัวเบาะนะครับสแตมป์โลโก้ Porsche นี่ก็จ่ายเงินเพิ่มนะฮะ และที่รองแขนตรงนี้สแตมป์โลโก้ Porsche ก็จ่ายเงินเพิ่มเช่นเดียวกันนะฮะ ถัดมาครับหนังนะครับ และเดินด้ายสี Cayenne สีด้ายนี้เขาเรียกว่าสี Cayenne จ่ายเงินเพิ่มอีกนะฮะ พร้อมกับ safety belt นะครับ safety belt สี Cayenne นี่ฮะ นี่ก็จ่ายเงินเพิ่มนะครับ ดังนั้นเนี่ยคันนี้คือ config มาแบบทะลุนะครับ นาฬิกา Sport Chrono Clock ตัวนี้สี Cayenne ก็จ่ายเงินเพิ่มนะฮะ ถัดมานะครับ เรามาดูกันว่าแล้วในส่วนของ เรื่องของระบบ safety นะครับ มีอะไรนะครับ แต่ก่อนที่จะดูระบบ safety นะครับ ผมเห็นแวบๆ เครื่องเสียง เครื่องเสียงเนี่ย เวลาที่เรา config เลือกเนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ยี่ห้อนะฮะ ก็คือมี Bose แล้วก็ Burmester ซึ่ง Burmester เนี่ยจะเป็น Surround System ตัวท็อปสุดของ Porsche นะครับ เครื่องเสียงเนี่ยระหว่าง Bose กับ Burmester ห่างกันประมาณ 300,000 นะครับ แต่สิ่งที่โดนใจเลยนะ คือถ้าไม่บอกเนี่ยไม่มีใครรู้เลย Cup Holder ตัวนี้ บอกอย่างนี้ก่อน ระหว่างมี กับไม่มีนะครับ เฉพาะอันนี้นะ 28,000 บาท โห คิดดูดิ มันเป็นรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ในการที่เรา config เลือก option ของตัว Porsche นะครับ แล้วเบาะนะครับ มีเบาะ ลมเย็น เบาะลมร้อนนะครับ ตรงเนี้ย ก็แยกกันนะ ออปชันเพิ่มนะฮะ คือ รายละเอียดต่างๆที่ผมแจ้งทั้งหมด คือมันเป็นเรื่องของการเพิ่มเงินในการที่จะได้ออปชันแต่ละออปชันมา แม้กระทั่ง lifting หน้าตรงนี้ก็ต้อง add เพิ่มนะครับ เป็นยกหน้า ตรงนี้ที่อ้นแจ้งมาแล้วนะฮะ Sport Exhaust System นะครับ บวกกับปลายท่อสีดำมาเป็นแพ็กเกจ อันนี้ก็ add ตังเพิ่ม และก็ช่วงล่างระบบ PDCC PDCC คืออะไร เป็นระบบที่รักษาความเสถียรของช่วงล่าง นะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าค้ำโช้คไฟฟ้าก็ได้ วิธีการทำงานของเขาคือ มันจะมีมอเตอร์ปรับ balance นะครับ เป็นค้ำโช้คแบบนี้อยู่ยึดกับตัวถังของตัวรถ เวลารถเนี่ยมันเกิด สิ่งที่เรียกว่า over steering นะครับ คือมันแบบ control ไม่อยู่เนี่ย ตัว PDCC เนี่ยมันจะช่วยปรับสมดุลทำให้รถเนี่ยมันเกิดความสมดุลและทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับ ระหว่างมีกับไม่มีการขับนี่คือต่างกันเลยนะครับ และรถที่เป็นขับ 4 อย่างคันนี้นะครับ บวกกับ ระบบที่เรียกว่า PDCC ตรงนี้เข้าไปโหบอกเลย ขับแบบสลาลมนะ มันมากๆนะฮะ และคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 3,400 กิโลเท่านั้นเอง สภาพภายในนะฮะ บอกเลยฮะ อย่างกับรถป้ายแดงทุกอย่างนะครับ 3,400 กิโลนะครับ เนี่ย และในคันที่เป็น 4S เนี่ย มันจะโชว์ตรงนี้เลยฮะ เป็น all wheel นะครับ แล้วก็สามารถดูได้เลยว่า การกระจายแรงไปที่ล้อคู่หน้าเท่าไหร่ ล้อคู่หลังเท่าไหร่ ดูได้ขนาดนี้เลยนะครับ เอาละฮะ นี่คือออปชันทั้งหมดของภายในของตัวรถนะครับ แต่มีอีกออปชันหนึ่งที่ เราไปดูกันนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ เรียกว่า Comfort นะฮะ Porsche Entry นะฮะ ลืมดูตรงไฟฮะ ไฟโลโก้ Porsche ด้านล่างครับ ไฟส่องพื้น ตรงนั้นก็ออปชันเพิ่มนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีตรง sill guard ฮะกันลื่นฮะขอบประตูที่สแตมป์911 Carrera 4S อันนี้ก็คือออปชันเพิ่ม คือเอาง่ายๆอ่ะคันนี้ เดินไปตรงไหนอ่ะมันคือออปชันหมดเลยนะครับ แทบจะใช้คำว่า มีอะไรแล้วมีอะไรทั้งหมดเนี่ยเจ้าของเก่าคันนี้คือแบบติ๊ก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 โหติ๊กมาเกือบหมดเลยแม้กระทั่ง option นี้ รูดปุ๊บ เห็นไหม เห็นนะ อาจจะรูดไม่ถูกจุด แป๊บนึงนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ทำให้ดูใหม่ดูนะ มันต้องยืนใกล้ๆอย่างนี้ นะฮะ เป็นการเปิดฝากระโปรงหน้าโดยที่ เป็นระบบสัมผัสนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Porsche Entry ก็คือเป็นออปชันเพิ่มนะครับบางคันน่ะมาเนี่ย มีกุญแจนะฮะแต่ว่าไม่มีออปชันนี้ ราคาก็ห่างกัน Porsche Entry ร่วมๆประมาณเกือบ 200,000 นะฮะ ดูรายละเอียดภายในฮะอันนี้คือช่องเก็บของด้านหน้านะครับในช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดในการที่เก็บ ของกระเป๋าเดินทางนะฮะเก็บของมีกลิ่นนะครับอะไรพวกนี้และที่สำคัญฮะตรงนี้ จะเป็นเขาเรียก Service Area ก็จะเป็นพวก mobile ปั๊มลมต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละฮะ สวยขนาดนี้นะฮะออปชั่น ใช้คำว่าเทพและล้นเลยดีกว่านะฮะ ราคาย้ำนะฮะตอนออกรถป้ายแดงคันนี้ณตอนนี้ถ้านั่ง config กันใหม่ออเดอร์กันใหม่ราคาต้องจบอยู่แถวๆประมาณ18ล้านบวกลบ ไม่ใช่บวกลบด้วยสิ18ล้านบวกขึ้นไปนะครับเพราะเฉพาะค่าสีอย่างเดียวก็โดนไป 500,000 กว่าบาทแล้วเกือบ 600,000 นะครับ นะฮะ คันนี้ฮะ ราคา อยู่เพียงเหลือเพียงนะฮะ15 ล้าน 890,000 บาทประหยัดเงินกันไปร่วม3ล้านบาทได้รถสภาพป้ายแดง ใครที่เหมาะกับคันนี้นะครับ แนะนำอย่างนี้ฮะ คนที่กำลังมองหา 911 ใน body 992 นะฮะแล้ว ต้องการประหยัดเงินแล้วต้องการใช้รถเลยแล้วต้องการรถที่เป็น custom ใช้คำว่า custom เพราะสีนี้เป็นสีออเดอร์พิเศษ custom paint นะ มันเหนือกว่า special color นะ คือในการเลือก config มันจะมีให้เลือกเป็น Standard Color Special Color และ Custom Paint นี่คือท็อปสุดคือในไทย ผมว่ามีคันเดียวในประเทศไทยนะฮะใครต้องการคันนี้นะฮะง่ายนิดเดียวครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะฮะโทรฮะ02ครับ587 4666หรือโทรเบอร์มือถือครับ 086-668-1999 เบอร์ฮอตไลน์2เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือต้องการรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์นะฮะ @AEY Auto ครับโห วันนี้บอกเลยฮะ ละเอียดยิบใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับหรือถ้ามีเพื่อนๆนะฮะสนใจอยู่ แนะนำเลยฮะแชร์กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนเลยนะครับเอาละฮะช่วงท้ายเดี๋ยวขออนุญาต อัปเดตอีกนิดนึงนะครับส่วนใครที่อยากได้รถป้ายแดงณตอนนี้เรายังมี Carrera นะครับ Targa 4 GTS มันจะท็อปอะไรขนาดนี้นะฮะ Targa ก็คือรุ่นที่เปิดหลังคาได้นะครับเป็นทรง Targa นะครับ แต่เป็นรุ่น 4 นะ 4 คือขับ 4 และยังเป็นรุ่น GTS คือสุดในสุดนะฮะ ตอนนี้เข้ามาในไทยพร้อมแล้วนะครับรถเนี่ยอยู่ในไทยแล้วรอที่เบิกจากท่าเรือ 2 คันด้วยกันนะครับ คันแรกคือสี Carmine Red นะฮะสีนี้คือสวยมากๆนะครับกับสีที่ 2 คือ Carrera โทษทีฮะสี Cayenne ฮะ Carmine Red กับ Cayenne นะครับสองคันนี้ถึงไทยแล้วใครสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ย้ำครับเลือกก่อนได้ก่อนครับชั่วโมงนี้ฮะรถสวยๆรถดีๆถ้าเห็นแล้วเจอผมแนะนำครับ จัดเลยฮะเพราะถ้าคือพลาดนี่คือยาวเลยนะครับเอาละฮะช่วงท้ายเดี๋ยวให้ชมรถนะฮะแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ทักทายแฟนเพจกันนิดนึงนะครับทั้งที่อยู่ใน Facebook แล้วก็อยู่ใน TikTok ด้วยนะครับอ้าวเชิญชมครับ ใน Facebook มีใครมาบ้างครับ สวัสดีครับ คุณนิติพรนะฮะสวัสดีนะฮะ สวัสดีครับคุณเสนอนะครับ สวัสดีครับคุณอัครินนะครับ สวัสดีครับคุณรณชัยเท่าไหร่ครับคันนี้15,890,000 บาทนะครับจัดโปรโมชั่นลด 100,000 บาทลงมาแล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็ คุณรณชัยนะฮะเดี๋ยวยังไงแอดมินนะฮะขออนุญาตทักเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือในฝั่งของ Facebook นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ TikTok นะฮะวันนี้ก็ถือว่า ใหม่สำหรับอ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ยังไม่มีใครเข้ามาทักทายนะฮะโอเค นะฮะ เอาละครับวันนี้ก็จุใจกันเต็มๆนะฮะ กับ Carrera 4S นะครับคันนี้สี custom ราคาดีมากๆนะครับ อยากได้รถคุณภาพดีนะครับคันนี้คือเทียบเท่าป้ายแดงนะครับราคาดิฟจากป้ายแดงณตอนนี้บอกเลย3 ล้าน คุ้มมากๆนะครับใครสนใจด่วนเลยครับ อ้นนะฮะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันกับ AEY Auto Import ในไลฟ์หน้าครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่กิตติชัยครับ รอพี่มาเที่ยวโชว์รูมนะฮะ มาวัน